สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านต๊ำนกกกหมู่ที่1ตำบลท่าจำปีนะคะ บ้านต๊ำนกกกเป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิต ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือ มีกิจกรรมหลาย ๆ ด้านที่สอดคล้องตามแนวทางวิถีชีวิตด้านหนึ่งที่บ้านต๊ำนกกก เป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะ ในช่วงฤดูน้ำหลากจะมีการหาปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งแหล่งน้ำที่ไหลผ่านในหมู่บ้านนี้คือลำน้ำอิงนะคะ ชาวบ้านจะมาทำการยกยอหรือว่าตกเบ็ดนะคะ เพื่อนำปลาเหล่านี้ไปบริโภคในครัวเรือน หากเมื่อทำการบริโภคแล้วมันเหลือก็จะมีการแปรรูปเก็บไว้บริโภคในยามที่ขาดแคลน หรือว่าที่ไม่ใช่ช่วงที่มีการหาปลาได้ บางครัวเรือนจะนำไปขายเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้เข้าสู่ครัวเรือนเพื่อไปแลกเปลี่ยนเป็นอาหารประเภทอื่นที่ไม่สามารถผลิตได้ ซึ่งบางส่วน หลังจาก หมดฤดูน้ำหลากก็จะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีอาชีพเสริมอย่างอื่นอีกหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วเช่นในเรื่องของการจักสานผักตบชวา หรือในระหว่างปีก็จะมีการเพาะเห็ดนะคะ ซึ่งมีโรงเรือนที่เป็น ครัวเรือนต้นแบบ และทำให้ครัวเรือนอื่นมาเรียนรู้และสามารถเผยแพร่ให้ไปสู่ขยายผลไปสู่หมู่บ้านอื่นข้างเคียง หรือครัวเรือนในชุมชนสามารถเรียนรู้และนำไปผลิตเพื่อบริโภคและจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนได้ค่ะ
ครับผม ในสถานที่แห่งนี้เป็นไอ้ที่ของโรงเรียนชัยบุญพงศ์แต่เดิมแต่ลำน้ำที่เห็นเป็นลำน้ำอิงเป็นลำน้ำสาธารณะ วิถีชีวิตของชาวบ้านจะใช้ในการประมงน้ำจืด ประมงน้ำจืดก็คือในช่วงฤดูของปลาวางไข่ชาวบ้านจะไม่ทำมาหากินชาวบ้านจะมาใช้ในช่วงของฤดูปลาที่วางไข่เสร็จไว้แล้ว คือช่วงนี้เป็นช่วงของเดือน ตุลาพฤศจิกาเป็นช่วงของปลาจะมีเยอะชาวบ้านก็จะใช้วิถีชีวิตคือทำมาหากินเกี่ยวกับของปลาเกี่ยวกับประมงน้ำจืดตกเบ็ดบ้าง ยกยอบ้างแบบนี้ ครับผมตามที่ได้เห็นดูก็คือตรงนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับที่ ทำมาหากินประมงน้ำจืดดูครับตกเบ็ดก็ได้ปลาขึ้นมาครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการยกยอนะครับเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ใช้ทำมาหากินในช่วงนี้นะครับ
ค่ะในด้านของการส่งเสริมอาชีพนะคะของสตรีในบ้านต๊ำนกกกนะคะ บ้านต๊ำนกกกนอกเหนือจากการทำเกษตรกรรมแล้ว เมื่อมีเวลาว่างนะคะ กลุ่มสตรีจะรวมตัวกันจักสานผักตบชวานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ผักตบชวาส่วนใหญ่จะส่งไปให้แก่ ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งอยู่ในตำบลท่าจำปีอยู่หมู่ที่1นะคะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์โอท็อปอีก1กลุ่มนะคะ และในส่วนของวัตถุดิบนะคะผักตบชวานี้จะนำมาจาก กวานพะเยานะคะ ซึ่งส่วนหนึ่ง ซื้อมาจากกลุ่มและสมาชิกในชุมชนบางส่วนก็จะนำมาจำหน่ายให้กับสมาชิกในกลุ่มนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำได้แต่ละวันขึ้นอยู่กับความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะคะว่าบางคนก็จะได้1ใบนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ที่ว่า1ใบนี่คือเป็นกระเป๋านะคะ บางคนถ้ามีเวลาว่างและไม่ได้ทำกิจกรรมอื่นอาจจะถึง2ใบและส่วนในราคาจำหน่ายจะเป็นราคาขายส่งมากกว่าที่จะ ผลิตเพื่อจำหน่ายทั้งใบคือ ราคาต้นทุนประมาณ 70-80 บาท ในส่วนที่ราคาที่เพิ่มสูงขึ้นขึ้นอยู่กับตัวกลางหรือว่าผู้แทนจำหน่ายเอาไปตกแต่งและเพิ่มราคาขึ้นอีกในขั้นหนึ่งค่ะ ค่ะในส่วนของสมาชิกนะคะ กลุ่มจักสานผักตบชวานี่จะมีสมาชิก ที่เป็นสตรีในชุมชนประมาณ 25 คนนะคะ และในส่วนของรายได้ถ้าทำกันจริงๆนะคะ อย่างต่ำสุดก็ประมาณ 2,500 ต่อเดือนนะคะ ซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้หักในเรื่องของต้นทุนการผลิตหรือว่าวัตถุดิบต่างๆนะคะ ค่ะ จากการที่หมู่บ้านต๊ำนกกกได้รับคัดเลือกหรือว่าเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งนะคะ ส่วนหนึ่งเกิดมาจากกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ผู้นำชุมชนนะคะ และหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เห็นความสำคัญของชุมชนนะคะ ในการมีส่วนร่วมนี้มีทั้งในเรื่องของการพัฒนาและการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ บ้านต๊ำนกกกจึงเป็นหมู่บ้านที่ มีความเข้มแข็งนะคะ ซึ่งในส่วนหนึ่งก็จะ ดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้ให้แนวทางไว้นะคะ บ้านต๊ำนกกกจึงเป็นหมู่บ้านที่ควรให้การสนับสนุนในส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคีการพัฒนาก็ขอขอบคุณไว้ในส่วนตรงนี้นะคะว่า มีส่วนร่วมในการผลักดันของการขับเคลื่อนให้หมู่บ้านต๊ำนกกกเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง และในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ยังจะคงเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ในการดำเนินงานของหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านต๊ำนกกกหรือหมู่บ้านอื่นๆต่อไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ